สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับหวยปู่หกแปดเนาะพี่น้อง หวยปู่หกแปดเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะจ้างวดที่แล้วปู่เพิ่นให้มานั่นเข้าเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะเลขจับคู่ที่ปู่เพิ่นจับคู่ให้นั่นบ่เข้าเนาะจ้าเนาะแต่ว่าไปเข้าเลขวิ่งถ้าผู้ใดเล่นเลขวิ่งของปู่ก็อาจจะสมหวังเนาะค่ะงวดนี้ปู่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะก็เอาไว้เป็นแนวทาง ในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลเนาะพี่น้อง การเน้นย้ำเด้อค่ะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ตัวเลขแต่ละครั้งที่ปู่ให้มาก็เป็นแค่การคำนวณของปู่หกแปดเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดได้ติดตามผลงานของปู่ก็อาจจะรู้แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าผู้ใดได้ติดตามใหม่ก็ส้มๆกันไปเนาะค่ะเนาะปู่หกแปดเพิ่นก็ให้มาในหวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้มาสุดสามตัวเนาะจ้ะ มีมีสามชุดเนาะจ้ะเนาะมีแปดหกเจ็ดแปดศูนย์สี่แปดห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะตัวเน้นของปู่เนี่ยก็คือแปดห้าศูนย์สำหรับสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะสองตัวล่างของปู่เพิ่นก็ให้มาสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าห้าสองเจ็ดสองหกสองทั้งหมดหกชุดเนาะจ้ะเนาะสำหรับเลขสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดบ่ทันมีโตมักหรือสิเอาแนวทางของปู่ไปเป็นแนวทางก็ได้เนาะค่ะ ผู้ใดมีโตมักแล้วก็เลื่อนผ่านได้ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ